สวัสดีครับ ยินดี ต้อนรับท่านสู่ คู่มือแนะนำการใช้งานระบบงานรังสิตคอมพิวเตอร์และซอฟต์แวร์เบื้องต้น บริษัทรังสิตคอมพิวเตอร์และซอฟต์แวร์จำกัด เป็นบริษัทที่ ถูกจัดตั้งขึ้นราว 20 ปีมาแล้ว เพื่อ ทำหน้าที่ในการพัฒนาซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์สำหรับกิจการ ด้านต่างๆที่บริษัททำการตอบสนอง โดยเจ้าของกิจการคือ รองศาสตราจารย์สุวัฒน์ พัฒนไพบูลย์ อดีตรองศาสตราจารย์ แห่งมหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์บางเขน คณะวิชาบริหารธุรกิจ แนวความคิดของการพัฒนาระบบของบริษัท มุ่งเน้นที่จะสร้างให้เกิดระบบงานคอมพิวเตอร์ ที่มีความครอบคลุม การทำงานสำหรับกิจการที่ ถูกพัฒนาขึ้น เพื่อนำไปใช้งาน โดยระบบงาน จะ ต้องสามารถตอบสนองความต้องการด้านต่างๆได้อย่างครบถ้วนและมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มพัฒนาเพิ่มเติม ได้โดยตลอด ในช่วงระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมา บริษัทได้พัฒนาโปรแกรมรุ่นต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับ พัฒนาการของ ระบบคอมพิวเตอร์ทั้งในส่วนของเครื่องและอุปกรณ์ รวมทั้งภาษาที่ใช้ในการเขียน ตลอดจนความรู้และประสบการณ์ที่สั่งสมมา ผู้สนใจสามารถติดต่อ บริษัทได้ทั้งโดยทางโทรศัพท์ 044 266 111 จดหมาย โทรสาร หรือ เดินทางตามแผนที่ได้ระบุไว้บนจอภาพ ในส่วนนี้จะอธิบายถึงวิธีการใช้งานระบบในขั้นต้น สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยใช้งาน เลย หรือ ท่านที่ ต้องการ หาความรู้เพิ่มเติม ในการใช้งานระบบ จะต้องอาศัยความรู้ ด้านต่างๆด้วยกัน 3 ด้านคือ ด้านแรกสุดเป็นความรู้เกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรมนั้นว่ามีกลไกและวิธีการอย่างไร การค้นหาข้อมูล การจัดพิมพ์เอกสาร เป็นต้น ส่วนที่ 2 เป็น ความรู้โดยทั่วไปของระบบซึ่งผู้ใช้ มีหน้าที่ในการปฏิบัติงานประจำวันอยู่แล้ว เช่น การใช้ระบบงานสินเชื่อ เจ้าหน้าที่ต้องเข้าใจเรื่องของ หลักและแนวความคิดของงานสินเชื่อพื้นฐาน ในการปฏิบัติงานด้วยมือ หรือระบบงานอื่นแล้ว เป็นต้น ส่วนสุดท้ายคือส่วนของการ เทคนิคและวิธีการประยุกต์ใช้ ในเรื่องราวเฉพาะเป็นเรื่องๆไป เกี่ยวกับขั้นตอนการทำงานโดยระบบงานคอมพิวเตอร์ที่ถูกพัฒนาขึ้น ว่ามีขั้นตอนอย่างไร เป็นต้น สมมุติท่านเข้าสู่ เมนูการทำงานในครั้งแรก เริ่มแรกที่สุดให้ท่านทำการ ศึกษา สิ่งที่เห็น ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ในระบบงานสหกรณ์การเกษตร จะประกอบด้วยเมนูที่เข้าสู่งานต่างๆ ของสหกรณ์การเกษตรโดยทั่วไปทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นงานทะเบียนและทุนเรือนหุ้น งานสินเชื่อ เงินรับฝาก บัญชีและงบการเงิน งานการเงิน สินทรัพย์ถาวร ธุรการและงานบุคคล การปันผลและเฉลี่ยคืน การยืนยันยอดหุ้นหนี้และเงินฝาก ธุรกิจจัดหา ธุรกิจรวบรวม ปั๊มน้ำมัน ข้อกำหนดต่างๆ ระบบย่อยสำหรับฝ่ายจัดการ การจัดการดูแลข้อมูล การ จัดทำระบบแถวรอคอย เป็นต้น เมื่อ มีความเข้าใจภาพรวมแล้วบางส่วน จึงเริ่มเข้าสู่การทำงาน เมื่อท่าน ดำเนินงานเป็นปัจจุบันแล้ว ท่านจะต้องเลือกเมนูที่จะเข้าไปใช้งานให้สอดคล้องกับ หน้าที่หรือสิ่งที่ท่านต้องการปฏิบัติ เช่น งานทะเบียน งานสินเชื่อ งานบัญชี เป็นต้น การเข้าสู่เมนูทำได้โดยใช้เมาส์คลิกใน ปุ่มที่ต้องการ สมมุติเป็นงานทะเบียนสมาชิกและทุนเหลือนหุ้น ระบบจะทำการเปิดระบบย่อยที่ต้องการใช้งานขึ้นมา จากนั้น จะพบเมนู การกำหนดรหัสผ่านผู้ใช้งาน ก่อนเริ่มต้นใช้งาน ผู้ที่มีสิทธิ์ในการใช้งานระบบทุกๆคนจะถูกกำหนดรหัสผ่านผู้ใช้งานสำหรับตนเองขึ้น ให้ทำการระบุรหัสผ่านนั้น ซึ่งจะประกอบด้วย2ส่วนคือ การระบุรหัสผู้ใช้ แล้ว Enter บนระบบ จะแสดง รูปภาพและที่อยู่ของผู้ใช้งาน เพื่อแสดงความชัดเจน และถูกต้องในการเข้าใช้งาน จากนั้นจึงระบุรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่ง ถ้ารหัสผ่านถูกต้อง ระบบจะนำท่านสู่เมนูถัดไป ในกรณีที่ กิจการ ได้ทำการติดตั้งส่วนของ เครื่องอ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ท่านสามารถเข้าสู่ระบบ โดยการ รูดบัตร เสียบบัตร ใน ช่องเครื่องอ่านบัตรแล้วคลิกอ่านบัตร แทนการระบุรหัสผู้ใช้ จากนั้นระบุรหัสผ่านเช่นเดียวกับกรณีแรก รหัสผ่าน จะถูกกำหนด โดยผู้มีอำนาจควบคุมระบบ และกำหนดเป็นรหัสของแต่ละบุคคลอย่างเคร่งครัด แต่เมื่อท่านได้รับมอบรหัสส่วนตัวแล้ว ท่านจะต้องใช้รหัสของตนเองเท่านั้น และถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงรหัสผ่าน ของตนเองเพื่อไม่ให้บุคคลอื่น สามารถเข้าใช้งานในนามของตนได้ ให้คลิก กดเพื่อทำการเปลี่ยนรหัสของท่าน จากนั้นดำเนินการตามขั้นตอนที่จะได้กล่าวถึงต่อไป ถึงตอนนี้ ระบบจะทำการขึ้นข้อความตอบรับท่านเข้าสู่งาน แล้วทำการเปิดแฟ้มข้อมูลทั้งหมด ซึ่งอาจจะใช้เวลาบ้างเล็กน้อย ส่วนที่สำคัญที่สุด ส่วนหนึ่งของการใช้งานระบบงานคอมพิวเตอร์ คือการดูแลรักษาข้อมูลในระบบให้มีความถูกต้องสมบูรณ์ ไม่เกิดความเสียหายจะเนื่องจากปัจจัยต่างๆ ถ้าเป็นกรณีที่ท่าน เป็นผู้เข้าใช้งานระบบในวันนั้นเป็นคนแรก ระบบจะใช้เวลาส่วนหนึ่งในการทำการสำรองข้อมูล เพื่อให้มั่นใจว่าในแต่ละวันทำการจะมีการสำรองข้อมูลอย่างถูกต้อง ถึงตอนนี้เราสามารถเข้าสู่ระบบงานทะเบียนสมาชิกและทุนเรือนหุ้นได้แล้ว ระบบงานอื่นๆ ก็สามารถเข้าไปใช้งานได้ในลักษณะเดียวกัน ขึ้นอยู่กับการกำหนดสิทธิ์ในการเข้าใช้งานของแต่ละบุคคล ซึ่งอาจจะแตกต่างกันไปได้